ตอนนี้กลุ่ม ผู้หญิงนะครับถึงก๊วนที่7แล้วนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าใกล้จะออกครับไปรอเขาแล้วใครที่แค่นี้ออกเลยนะครับกลุ่มที่9ครับจากน่านนะครับเชิญเลยครับอุดมรัตน์สันทวาสครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ เข้าห้องน้ำเตรียมตัว
เตรียมตัวเลยนะครับ อุดมรัตน์
ที่จะลงไปวอร์มแล้วฮะตะกี้หลังจากที่มาจากสนามประหลวงสุภาพผมก็ได้เตรียมกล้องแล้วก็บันทึก
สันทวาส
บรรยากาศการเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูละแต่สักกำเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไปวอร์มอีกสักหน่อยครับเพราะว่า
หลวงครับ
ผมอยากจะทดสอบตัวเก่าว่าครั้งนี้นี่ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับการลงแข่งเชียงแสนโอเพ่นครั้งนี้นะ
นักกีฬาหญิงตอนนี้ถึงกลุ่มที่
แต่ก๊วนของผมมัน ก๊วนที่ 21 เพราะฉะนั้นยังพอมีเวลาอยู่นะผมก็เลยอยากจะสวัสดีครับ
7 แล้วนะครับ
ผมก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาเก็บบรรยากาศการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักน้อยนะฮะ อาจจะบ่ได้บันทึกเต็ม การแข่งขัน เต็มเวลานะฮะ แต่ก็ได้เก็บภาพให้สมาชิกได้พอได้หันกัน เดี๋ยวลองมาดูให้เก็บค่อยๆกันสักน้อยนะฮะ สำหรับสนามเชียงแสนนี่ผมมาเล่นประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะฮะ แต่ละครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลายไปเล็กๆน้อยๆนะอย่าง นี่ครับเกตนี่ทำเนิน เลียนแบบก๊อปเลยนะครับโอ้สวยงาม นี่ก็เป็นการวอร์ม อุ่นเครื่องกันก่อนนะฮะ
โอ้ถ้าหมอนี่ยอดเลย
ยอดฝีมือหลายๆท่านก็มานะฮะ เดี๋ยวผมต้องไป หาครูปั๊บผมกันปะหลวงครับ ปะหลวงกมลครับ ไปไหนนะปะหลวง <laughs> บ่ได้ยินนี่ ปะหลวงเวลาหันหลังนี่จะบ่ได้ยินนะ ปะหลวงครับ
ประกาศนะครับ
ปะหลวงครับ
นักกีฬากลุ่ม
หันหลังนี่ต้องได้ยินกันเนาะ
ซ้อม ในสนามแข่งขันนะครับกรุณา
ดูด้วยกันไหมเนี่ย
<laughs> นั่นนะกะ
เออ
นี่ครับผม
ครับ
เจอปะหลวงแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้จัดก๊วนนะย่างให้ผมได้เจอปะหลวงได้สมใจ
สนามเลยนะครับสนามการแข่งขันพ่อตอนนี้ แต่ละก้นนะครับก็ได้
ใครจะเก่งหมอกหือปั่นได้ปั่นหือจะได้กระจ่างเด้อผมถึงบะมวนเต่ากับเล่นกับปะหลวงนะ
เริ่มการแข่งขันแล้วก็ มี
อืม
<laughs> เป้าหมายแรกเดี๋ยวผมจะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ทำการแข่งขันนะครับ
เป้าหมายแรกนะฮะผมอยากจะพัฒนาด้วยการ
นักกีฬา ทุกท่านนะครับขอให้
อ่า
อาศัยปะหลวงนี่นะครับเป็นคล้ายๆกับแรงผลักดัน
ออก จากสนามการแข่งขันทุกสนาม
อ่าฮะ
ก็ถ้าชนะปะหลวงได้นี่
ครับขอความ
อ่าสุดยอดมาก
ผมถือว่าสุดยอดละ
รู้จักด้วยนะครับ
เออสุดยอดสุดยอด
แต่สำหรับท่านที่
เพราะว่า ปะหลวงเป็นแชมป์ G4 ฟุตบอลตีปางปุระ
ต้องการจะฝึกซ้อมนะครับมาใช้สนามฝึกซ้อมที่อยู่ตั้ง
ผมจนปะหลวง สุภาพเรียบร้อยแล้วนะ
ด้านหน้า
ดินจีปีนี้
ของบริการนะครับ
จะไปขอล่างตากันหน่อย
ครับขอบคุณครับ
ตีหนองเลงซ้าย
นะ นอนหรือใคร
ครับ
อ๋อ
ทีมละ5คนครับผมห้ามแค่5 ทีมต่ออัน
อ๋ออืม
5 ทีมต่ออันนะครับ
5 ทีม
เป็นนักกีฬาลงแข่งแต่ถ้าใครจะไปแอลไปเชียร์ไปกินลิ้นจีไปได้ครับแต่บ่ได้ลงแข่ง
ทีม 5คน
แต่แข่งเสร็จปุ๊บลงสนามเล่นได้เลยตามสะดวก
เดี๋ยวถ้าไปหนองเล็งซ้ายเดี๋ยวเฮียใช้ ผู้ใช้จะเลี้ยงลิ้นจีแจกลิ้นจีคนละ2
ลิ้นจี
โล 2 โล
จัดไป
จัดไป
ขอขึ้นไปเถอะนะ <laughs> รับรองว่าปิกบ้าน
โอเค
บ่ได้ปิกมือเปล่าแน่นอนแล้วก็
นี่เลยรับรองมีของขวัญ
ลิ้นจีนะครับ ผมคัดแบบเกรด
มาด้วย
A เลย โต๊ะเกรดเบามาเลี้ยง ต้องเกรด A เท่านั้น
โอเคเอ
<laughs> แต่วันนี้ทักก้านนี่เหมือนแน่นะบะแจกละลิ้นจี <laughs> โอเคครับ
โอเคโอเค
นี่ครับคือปลหลวงบนซ่อมกันสวัสดีครับ นี่ฮะ นี่ความสนุกสนานของวูดบอลมันคือตรงนี้ครับต้องตั้งเป้าหมายของตัวเก่าแล้วก็ค่อยๆ ทำให้บรรลุไปทีละ อย่างสองอย่างนะฮะยังที่ผมอู้ มันถึงหมายถึงว่ากระตุ้นให้ตัวเก่า มีเป้าหมายนะฮะยังปหลวงนี่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการเล่นฟุตบอลสำหรับผมนะเพราะว่าปหลวงกมลเป็นค่อนข้างจะ เล่นแล้วตั้งใจนะฮะ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือเป็นสนับสนุนเกม G4 ของเฮาต้อยนะฮะก็ เลยว่ามีความรู้สึกว่าเล่นกับปหลวงและม่วนนะครับ จริงๆกับบ่ได้ อยากเอาชนะกันแต่นะแต่เล่นละม่วนเป้าหมายของผมคือม่วนไว้ก่อนครับเรื่องผลแพ้ชนะว่ากันที่หลังครับผม แต่ถ้าติดปลายนวมเปิดหมวกกันก็เอาแต่กันน้อยนะฮะ นี่ฮะ ยอดฝีมือของเจียงไฮ้มารวมตัวกันตัดนี้นะฮะ เรามาดูกันครับว่า ก้วนหมูแม่ยิง ไปได้กี่ก้วนนะน่าจะ 7-8 ก้วนแล้วก็ นี่ฮะเดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนช่วงต้นนะเดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปซ่อมสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะสนามนี่
ไป หมายเลข 4ออกจากมัน
โอ้ออก สำหรับเชียงไฮ้นี่เป็น จังหวัดที่มีนักฟุตบอลเยอะนะครับแล้วก็จัดการแข่งขันนี่เกือบทุกอาทิตย์เลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นจัดภายในจัดโอเพ่น ต้องขอชื่นชมครับ เหนียวแน่นมากครับสมาชิกฟุตบอลแต่ละชมรม แล้วก็การจัดการแข่งขันนี่เป็นระบบระเบียบ ผมสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตก็ติดสถานการณ์สักหน่อยนะครับ
วันนี้มันได้เล่น
ผมได้เล่นแล้วครับโอ้โห
ประมวลผล
ครับประมวลผลวันนี้นี่ครับปกติถ้า โปมุไปเล่นสนามไหนนี่จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของโปมุตลอดนะวันนี้ประมวลผลกันเลยบ่ได้ลงเล่นนะครับเนาะ โอ้ สบายตัวไปหน่อย <laughs> โอเค ขอบคุณครับนี่ครับฝ่ายประมวลผลของ เชียงแสนโอเพ่นนะฮะ โอ้มาแอลตั้งนี้เห็นน้อย
หายไปเมินนี่ไปไหน
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรหายไปเมินใน
ช่วงนี้ทำสนามวูดบอลตีหนองเลงซ้ายอยู่ครับ
หนองเล็งทรายเชียงแสนแน่นอน
ตีพะเยาครับแม่ใจ
หนองเล็งทราย
ครับ
อ๋อใช่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอื้อนไป
หนองเล็งทรายสวยนะ
ครับ
ผมก่อนอยู่กรมทรัพยากรน้ำตอนนั้นมันต้นกำเนิดของน้ำวัง
ครับ
ไอ้น้ำอะไร น้ำอิง
น้ำอิง
ต้นน้ำอิง
ครับ
ผมอยู่กรมน้ำเก่า
อ๋อครับผม
แต่ก่อนไปพัฒนาประจำ
ครับเดี๋ยวถ้าสนามเสร็จแล้วเชิญด้วยครับ
ลงไลน์แล้วกัน
ครับผม
ลงไลน์ตลอด
นี่
ไลน์เก่าอ่ะเนาะ
ลายเก่าครับลายเก่า นี่ครับโอ้โห เหนียวแน่นมากเหนียวแน่นมากนะ
งามก็ถ่ายเมือนน้อยเนาะ
ครับ นี่ถ่ายเป็นวิดีโอกันนะครับเด้อกล้องถ่ายรูปติดรถปหลวงสุภาพไปอยู่เดี๋ยวซ้อหาปหลวงก่อน <laughs> นี่ครับโอ้สุดยอดนะฮะ ครับ
วันที่19นะคนนั้นมวน
ฮะ
สหกรณ์จะไปวันที่19
19
แล้วก็วันที่10วันที่อย่างก็
10
วันพรุ่งนี้แข่งภายใน
18 18 19 รัฐมนตรีมาแม่ใจ
ไปไหนที่อย่าง โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยโอ้ไอ้สหกรณ์
ครับ
ไปฟังวัดเสื้อ
ครับอ๋อ เดี๋ยวพอดี18 19ผมแม่ใจมีงานครับ
ได้ไปก็มา
รัฐมนตรีบนลงมาพื้นที่ฝั่งปุระเดี๋ยวอาจจะต้องไปทำข่าวเปิ่นเต้ย
เจ้า
ครับ
ว่าจะไปไม่ได้ไป
เดี๋ยวนอกรอบนอกรอบ
นอกรอบอันนอก
ครับ อ๋ออยู่นี่เหรอปหลวงสุภาพ เดี๋ยวได้ แม่ละแม่ละแม่ละ นี่ผมฝากกล้องวิดีโอเอ้ยกล้องถ่ายรูปติดกระบะรถเปิ่นมากับเต้น โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เอากล้องไปถ่ายรูปเพื่อสมาชิกตัวนะฮะทำอันนี้อดเลยฮะปหลวงครับ รถปหลวงจอดไหน
ปุ่น
นอกพูดเลยครับเลย
นอกปุ่นอ่ะ
พอดีกล้องถ่ายรูปผมอยู่ฮั่นเดี๋ยวเอามาถ่ายรูปกัน ขอบคุณครับ
นี่พอเนี่ยว่าที่แชมป์
ฮะ <laughs> ผมนัดประหลวงกระมวลไว้แล้วนะแข่งเซตนะสักรอบนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับนี่คือยอดยุทธของจีโวแคมหนึ่งคนหนึ่งท่าน ทีมหนังหมดแล้วนะจ้องแล้วนะโอเคแบบ ทำปลาไปมันได้นะปลาหลวง นี่ครับ งานลิ้นจีเขานี่ขาดมาได้แล้วเด้อ ปลาหลวงซื้อตั๋วละนะ อ๋อฟังนี่เป็นฟังประจายนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับยอดยุทธ วันนี้เขาจะสลับแต้มกันแล้วนะครับ ถ้าแล้วอำเภอพาน111
ครับ
นี่นะ
ของผม112
หันลงอยู่อ่ะ
ติดนี่จะมาเอาคืนว่ะจะสลับแต้มอ่ะ
ครับ
<laughs> รอดูครับรอดู
รอดูครับ นี่ครับแล้วนี่ก้นอย่างครับนี่
ก้นเกา
ก้นเกา
ต่อจากนี้แหละครับ
ต่อจากนี้เลย
นี่มือหนึ่งแปด
ครับของผมก้นเสาเอสยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวเก็บภาพสักหน่อยกันนะครับนี่ เดี๋ยวน้อยแปะนี่อาจจะได้ ขอเชิญมาเอลแม่ใจฟังนะครับ น้องเลงซ้ายนะครับ นี่ผมว่านอกจากจะได้มาพบปะสมาชิก ที่คุ้นเคยกันแล้วสมาชิกใหม่ๆที่มาร่วมกิจกรรมก็ได้ปะ กันเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวน้อยครับจังหวัดพะเยาอำเภอแม่ใจของเขาก็ผมในฐานะที่เป็นเจ้าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาแล้วก็เป็นคนเดียวที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้อยากจะให้มีกิจกรรม วูดบอลที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเขานักขึ้นตัวแล้วก็เดี๋ยวจะได้ถ้าสนามเขาแล้วพร้อมต้อนรับแขกก็เขาอาจจะได้เห็นแขกต่างจังหวัดมาแอลตัวนะฮะ ขอบคุณเจ้าหน้าขอบคุณล่วงหน้านะครับนี่ ครับผมนี่จากแพร่นะครับโอ้ สุดยอด <laughs> นี่ครับ ก็อยากจะให้เปิ่นมาแอลบ้านเฮาเฮาก็ต้องมาแอลบ้านเปิ่นก่อนนะครับก็คือเป็น ธรรมเนียมง่ายๆของ คนบ้านเฮาเลยครับ ถ้าเฮาบ่แอลบ้านเปิ่นเปิ่นก็ต้องบ่มาแอลบ้านเฮาเหมือนกันนะฮะ นี่ครับโอ้โหล้อ ออกตัวกันละ นี่กวนอย่างแล้วครับนี่ กวนอย่างแล้วครับ
หายเก้าของผมนี่หายเก้า
โอ้นี่
เก้าไปก่อน
แปดเก้าแล้ว
ปู่หายเปล่า
แปดเก้าละ
เจอมาแล้ว
นี่ครับ ยอดฝีมือทั้งนั้นนะฮะ ต้องมาขอวิชากันเยอะๆนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไอ้ปอดลงแข่งยัง ยังแหละก้นไหนครับ
25
25โอ้ ผม21ก่อนอยู่ นี่ฮะ คุณตาล สุดยอด แต่ว่าซ้อมด้วยกันอยู่ <laughs> ผมว่าตายเก็ตนั่นแน่นอน
นั่นเนาะได้นะมันต้องได้
อะ
มันต้องได้
ตรงได้เนาะ
เอาซ้อมหนักเลยเขาเอา
เนี่ย
ห้อมเลยเขา
นี่ครับแต่ว่ามันมีอยู่เกตหนึ่งนะครับ
ครับเป็นนั่นนะครับ
มันเล่นค่อนข้างยาก
เป็นเกือบ
ผมกับไอ้ปอดก็
ร้อยเตะ
ซ้อมกันโอ้โห
โอ้มัน สูงสุดตึกห้องครับแต่อยากจะได้
อ่ะ
สี่เนาะ
ได้ซีอยากจะได้ซี
เอาโก้นั่นมานี่มีโอกาสติด
ครับ ก็ ประโยชน์ของการมาก่อนก็คือได้ซ้อมนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ซ้อม
ซ้อมหนัก
ครับ
ก็หูร้ายเนาะ
ผู้ไรครับ
เสียน้อย
ครับ
มีโอกาสได้เยอะกว่าคนอื่น
ครับ นี่เทคนิคต่างๆนี่ผมได้แนะนำจากผู้รู้หลายๆคนหลายๆท่านเลยเนี่ยเก็บเทคนิคจากเนี่ย เอาไปลองฝึกถ้าได้ประสบผลสำเร็จก็ทำคลิป
เอาดีมากดีมาก
บอกเห็นน้อย
G-Folk ใช้นี่สุดยอด
ครับ
มีความขยัน
ก็ ครับ นี่ก็ได้วิชาจากแต่ละท่านนี่แหละครับเอาไปลองฝึกถ้าได้ผลก็เอาไปบอกต่อนะฮะก็ต้องขอขอบคุณแต่ละท่านด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับอย่างไอ้บอสนี่ผมก็ได้เทคนิคการวางแผนการซ่อมนะครับ โอ้โหนี่ครับ ผมได้ลงแล้ววะนี่แหละ ลงอยู่นะ <laughs> ท้ายๆนะครับเนาะโอเคครับผม
ออกไป1 ลายแล้วครับ
ก็ไปทักทายแต่ละท่านไว้ก่อนนะเพราะว่าเกมการแข่งขันนี่ แยกย้ายกันแข่งหลายก้วนนะเพราะฉะนั้นไป จับก้วนใดก้วนหนึ่งตลอดนี่ จะใช้เวลาเมินมากครับ ก็เลยอาศัยถ่ายภาพรวมๆไว้ก่อนนะฮะ สำหรับเกมการ แข่งขันกีฬาวูดบอล ตีจัดโอเพ่นแต่ละตีนี่ครับ ความ เสน่ห์ของมันคือได้มาพบปะสังสรรค์เนี่ย ในกลุ่มวัยเดียวกันแล้วก็มีคนที่ชอบแนวเดียวกันนะ โอ้นี่ฮะออกนะสนามนี่ตียากพอสมควรนะครับ มี 4 ประเภทนะฮะการแข่งขันวันนี้ก็จะมี รุ่น อู้ง่ายๆก็คือรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะฮะแยกหญิงชายเหมือนกันนะฮะ นี่ครับรุ่นสวัสดีครับนี่ รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก อ้าวแข่งอยู่ครับแล้วลงเหรอ ก้นไหนครับ22อุ้ยอยู่ผม21ใกล้ๆกันได้พอฝีมือกันอยู่นะฮะ <laughs> ครั้งที่แล้วแชมป์นะครับอำเภอพาน นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของแชมป์พานโอเพ่นนะฮะ โอ้วันนี้ถ้าได้แชมป์นี่สุดยอดนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ จากแม่สวยนะครับโอ้โหนี่ สุดยอด
ว่าใครเป็นใคร ชิบหายเลย
หายเลยเลยครับ หายเลยเลย
หายไปเลยเด้อ โอ้ยที่ไหนไม่อยู่เป็นร้อยๆไร่แม่งอยู่ตรงนั้น
นี่ฮะโอ้โหนี่คาหูนะฮะ จนเสานะ
ตามชีวิตของมัน
เยี่ยม ไหลนิ่ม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  โอ้โห สวยครับ สวัสดีครับลุงถาครับนี่